นักเรียนคะวันนี้เรามาดูมาตราตัวสะกดของป .4 ต่อนะคะ นักเรียนคะไม่จำเป็นขอให้นักเรียนมาเรียนออนไซต์นะคะรักษาตัวให้หาย มาตราตัวสะกดนะคะ แม่กดแม่กบก็คือกอไก่กอไข่กอขวดกอควายกอคนกอระฆัง แม่กดนี่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะจอจานจอฉิงจอช้างซอโซ่ดอจตาตอปตักทอฐานทอมันตัวตัวเต้าดอเด็กตอเต่าตอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤษีสอเสือ เป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากที่สุดจำไว้นะคะข้อสอบมีออกนะคะแม่กบมีใบไม้ปอปลาพอพานพอฟันพอสำเภาแม่กงนะคะแม่กงมีงอสะกดเพียงตัวเดียวแม่กลมมีมอสะกดเป็นตัวเดียวแม่กลมีนอนหนูนอนเนนรอเรือรอลิงรอหญิงรอจุฬานะคะแม่เกยมียอยักษ์สะกดเป็นตัวเดียวแม่เกอมีวอสะกดเป็นตัวสะกดเป็นตัวเดียวนะคะ นักเรียนชั้นป .4 วันนี้จะมาสรุป นะคะสรุปต่อจากคราวที่แล้วนะคะสรุปเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนใช้วิธีตรวจสอบจึงทราบว่าคำแต่ละคำอยู่ในมาตรา ใดคำตอบก็คือการออกเสียงคำเพื่อสังเกตเสียงตัวสะกด ข้อที่2นำแผนภาพจากข้อ 3.2 4.2 มาเขียนแผนภาพใหญ่ มาตราตัวสะกด8กลุ่มมีมาตราแม่กง แม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กบแม่กดแม่กลแม่กบนะคะเห็นไหมคะ คำที่มีตัวสะกดแบ่งได้เป็น8กลุ่มนะคะตามเสียงตัวสะกดเรียกว่ามาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดทั้ง8ที่มีตัวสะกดตัวเดียวได้แก่มาตราแม่กงแม่กลมแม่เกยแม่เกลมาตราที่มีตัวสะกดหลายตัวได้แก่แม่กบแม่กดแม่กลแม่กบ ถ้าตามไม่ทันย้อนวิดีโอมาดูเองนะคะ ต่อไปนักเรียนเขียนเครื่องหมายทับหน้าข้อที่ถูกข้อ1กันดารคนพาลบันดาลสัญญาณคำตอบที่ถูกที่ไม่ถูกก็คือสัญญาณนะคะ ข้องอค่ะข้อ2ยีราฟรูปภาพหมอบตาบอพยพคำตอบที่ถูกที่เขียนผิดก็คือยีราฟเพราะยีราฟต้องใช้ฟอฟันนะคะ ส่วนสัญญาณยังใช้นอนเนนนะคะไม่ใช่นอนหนูนะคะต่อไปคณิตศาสตร์ รสชาติ นิเตศเบ็ดเสร็จคำตอบที่เขียนผิดก็คือรสชาตินะคะต้องใช้ชาติต่อเต่าสลีนะคะ ต่อไป ข้อ4นักฆ่าพักพวกเมฆหมอกเลข6คำตอบที่เขียนผิดก็คือพักพวกต้องใช้คอควายนะคะ คำที่5กุ้ยช่ายโปรยปลายสายสร้อยเหนื่อยหน่ายคำตอบที่ผิดก็คือสายสร้อย สร้อยต้องรอเรือนะคะมีรอเรือนะคะ ควรต่อไปข้อที่6ควรเติมคำในมาตราแม่เกิลคำในช่องว่าง จึงจะได้ความหมายที่ถูกต้อง ข้อกอนะคะเขาบอกว่าดวงแก้วมณีของนางเมขลามีแสง มีแสงแวววาวนะคะคำตอบที่ถูกคืององูนะคะ คุณแม่ใช้เข็มนะคะ เข็มแทงหนามที่ฝังอยู่ในนิ้วของฉันออกมา ควรใช้คำว่าแทงข้อขอไข่นะคะ ข้อ8ถึง10บอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยค ข้อ8คนดีถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหล ตกในกองปูนกองปูนแปลว่าไฟนะคะ ปูนไม่สูญชื่อก็คือไฟคำตอบที่ถูกคืององูนะคะ ข้อ9พิธีไหว้ครูเป็นธรรมเนียมไทยอันดีงามซึ่งควรยึดถือปฏิบัติสืบไปนะคะคำตอบที่ถูกธรรมเนียมก็คือแบบแผนนะคะ ข้อที่10มาลีดังดอกสีบานเย็นก็เห็นหรือไม่ คำว่าสีบานเย็นก็คือสีแดงอมม่วงนะคะคำตอบที่ถูกก็คือข้อคอควายนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ทันให้นักเรียนย้อนวิดีโอครูมาดูนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะขอนักเรียนทบทวนนะคะ แล้วก็นำมาส่งครูนะคะวันที่นักเรียนมา ขอให้นักเรียนรีบมาเรียนในห้องออนไซต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ